ไม่รู้สิ
ดัง ระดับประเทศนะฮะ ผมเองก็เป็น
ชื่ออะไรว้าย
แฟนๆของกล้วยหอมได้ดูตอนนั้นก็ได้ดูที่บ้านโคกสำโรง นะตำบลราม วันนี้ได้มาที่บ้านตะเปิดตำบลรามก็ถือเป็นนิมิตหมายดี
สายไหม มันค่ำแล้ว ไม่สายหรอก
ได้ให้พ่อแม่พี่น้องได้มารับชมและก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับ
เหรอ เหรอ เอ อ
พ่อนาคป้อมของเรานะฮะ
แค่ไหมมาทำอะไรเนี่ย
ซึ่งพ่อนาคป้อมเราก็ถือว่าเป็นบุตรนะฮะที่
เหรอไหนดู
มีความกตัญญูต่อบิดามารดาปู่ย่าตายาย
ลิ
ซึ่งล่วงลับไปแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เป็นที่รักใคร่ของ พี่น้องและก็เพื่อนฝูง
อ๋อ
ไม่ไหนยังแจกขนมไม่ได้เลย
ญาติสนิทมิตรสหายนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่พรุ่งนี้พ่อนาคป้อมของเราก็จะได้ ไปบวชที่วัดชัยประโคมนะฮะก็จะได้เข้าร่วม
บอก
สู่ภาคกาวสพัฒน์นะฮะให้พวกท่านได้ชื่นชมในบุญบารมีของพ่อนาคเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะวันนี้นะครับก็เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีของพ่อนาคป้อมนะฮะ
มันหลุดแล้วไงลูก
เจ้าภาพเราบอกเต็มที่เลยนี่จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยาก แต่ถ้าจะจัดให้ยิ่งใหญ่แบบนี้ถือว่ายากนะฮะถือว่ายาก
เดี๋ยวมาลูกอร่อยไหม อร่อยไหมเพลไหม
ต้องมีต้นทุนที่สูงนะครับ
ขนมอะไรเอ่ย
เพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้ ก็ขอให้พวกเรา
สายไหมสายไหม
รับชม ลิเกกล้วยหอมบรรจงศิลป์ซึ่งมาจากบุรีรัมย์นะฮะ
ดูหนูนะคะ
ขอให้พวกเราได้อยู่ในความสงบความเรียบร้อยนะครับ ให้เกียรติแก่เจ้าภาพและก็คนดูทั่วไปนะอย่าได้มีเรื่องมีราวอะไรต่อกันนะฮะวันนี้ก็
อืมอร่อยมากๆเลยอ่ะ
สวัสดี FC ที่รักทุกคนค่ะ วันนี้เรามาชมบรรยากาศตามวิถีบ้านเรา วิถีบ้านนอกนะคะ โมเดอร์ไม่เอามาโอนกรุปคเนียโมมือลิเก มาค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาดูลิเกกันนะคะ โมเดอร์โมเดอร์ขอขอบพระคุณ FC ที่รักทุกคนที่กดติดตามช่อง Phongneng channel ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Phongneng channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ จุงกะ สวัสดีค่ะ